ทักทายทักทายคุยกันคุยกันนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะ พี่อ้อยจะมาบอกนะคะว่า สินค้าตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าร้านใครขายบ้างนะคะ แต่ร้านพี่อ้อยเนี่ยจะขายดิบขายดีเลยล่ะนะคะ และโดยเฉพาะ ช่วงเทศกาลนะคะ อย่างเดือนธันวาที่ผ่านมาในสิ้นปีเนี่ยพี่อ้อก็ขายแบบเยอะเลยนะคะ และแปลกพื้นที่พี่อ้อเนี่ยมันได้เปรียบนะ เหมือนเด็กวัยรุ่นอะค่ะเขาก็จะชอบเปลี่ยนหลังคากันใช่ไหมงงละสิหลังคาอะไรนะคะ เนี่ยหลังคาเนี่ยนะคะก็คือเป็นแป้นนี่ค่ะนะคะเขาก็จะใช้กันเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าร้านเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเอามาตั้งนะคะ ก็ไปเอามานะคะ มันเป็นอะไรสินค้าที่ ขายได้เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ก็จะขายแบบเยอะเลย เพราะว่าทุกคนก็อยากจะเปลี่ยนลุคนะคะ ทุกคนก็อยากจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเดือนธันวาที่ผ่านมาพี่อ้อขายเยอะเลยนะคะ ครีมเปลี่ยนสีผมนะคะ ต้องมีนะคะ แล้วพื้นที่พี่อ้อนะแปลกมากเลย เด็กวัยรุ่นจะชอบสีเทาสีเขียว สีแดง สีส้มสีบรอนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะขายดีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากฝากเพื่อนๆไว้ว่าถ้าร้านใครไม่มีขายนะ ต้องมีนะ เพราะพวกนี้แล้วถ้าเราจะบอกเลยเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยมันกำไร 100% นะ แต่ข้อแม้ก็คือว่าเราต้องเลือกยี่ห้อดีๆให้กับลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าพอลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยสีมันติดทนใช่ไหมแล้วก็เขาใช้แล้วเขาแบบว่าเขาโอเคอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็คือว่า อะไรที่มันเป็นสินค้าที่ควรติดเนี่ยมันต้องติดนะ แล้วมันต้องมีด้วยนะ ไม่รู้สิร้านพี่อ้อจะแบบว่า จะติดพวกนี้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวอะไรกัดผมอ่ะเขากัดสีผมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเตรียมไว้มันก็ แนะนำให้เขาใช้ด้วยบางคนพื้นสีผมเนี่ยเขาเป็นสีดำใช่ไหม เขาพอเขาเอาไปย้อมเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ติดใช่ไหมพอมันไม่ติดก็เขาก็จะบอกว่า ของเราไม่ดีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เราต้อง ให้เขาแบบกัดสีก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะติดดีแล้วก็จะติดทนนานอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลือกยี่ห้อลองเข้าไปในร้านที่เขาเป็นร้านขายส่งอะค่ะนะคะ มันต้องมีอยู่แล้วนะคะ มันต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็ไปถามเขาเนี่ยอะไรดีมั่งเราไปหาข้อมูลสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะ เพื่อลูกค้าจะได้เอากลับมาใช้และประทับใจนะคะ พี่อ้อก็อยากบอกเพื่อนๆว่านะเราต้องไม่เลือกอะว่าสินค้าที่เราจะเอามาวางร้านแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องแบบให้มันครบอะไม่ต้องมากแต่ต้องครบอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อจะเน้นอย่างนี้ละและโดยเฉพาะเทศกาลนี่ก็คือว่าพี่อ้อแบบ เต็มแม็กกับเขาเลยนะคะ กับสินค้าตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะคะ วันนี้นะ ให้เพื่อนๆเอาไปติดร้านไว้ 100% 100% <laughs> โอเคค่ะ